ได้ยินไหมคะพี่น้อง ให้เราย้ายออกไปอยู่นอกเมือง จะสร้างบ้านเอื้อทร ก็ให้ออกไปอยู่นอกเมือง เราจะทำบ้านมั่นคงบอกที่ดินในเมืองซื้อไม่ได้มันแพง แล้วทำไมมันแพงล่ะ ทำไมไม่ให้เราซื้อถูกๆกลับไล่เราออกไปอยู่นอกเมืองแล้วบอกให้นั่งรถเข้ามาทำงาน
ฉะนั้นแล้วพี่น้องครับ พี่น้องที่มาแล้วก็อย่าเดินข้ามไปข้ามมานะครับเดี๋ยวรถเมล์ผมจะเอาไปอีกที่อีกนะครับนะเป็นกระทรวงอะไรเขาเข้าได้ไหมนะได้แบบไม่รู้
อยู่ได้ ผลสุดท้าย อยู่ไม่ได้ ชาวบ้านมีบ้านอยู่ใกล้ๆที่ทำงาน ส่งเสริมภาคธุรกิจ แล้วมนุษย์อย่างพวกเราคนอย่างพวกเราหาเช้ากินค่ำ ใช้แรงงานราคาถูกเราเลยบอกว่าต่อไปเนี่ยขออย่าให้มีชายชุดดำได้ไหมมันน่ากลัว เวลาจะไปไล่ที่ให้ใส่สีชมพูพี่น้อง เราบอกเลยจบไปแล้วเนี่ย จะไปไล่คนจนหรือเปล่า น้องเขาบอกยังไม่แน่เพราะไม่รู้ว่าจะได้งานหรือเปล่าตุลาคมวันนี้ไหนใครเด็กปิดเทอมแล้วบ้างยกมือสิคะน้องๆตกลงแม่หรือลูกปิดเทอม ใช่ไหมพี่น้อง พวกมันต้องโดนด่าซะมั่ง มันไม่รู้เป็นใคร นะคะเราไม่เอ่ย จะบอกว่าในการแก้ปัญหาการไล่รื้อเร่งด่วนชุมชนที่ได้รับผลกระทบการไล่รื้อ
รวยเลยด้วยซ้ำหรืออาจจะเยอะกว่าด้วยซ้ำนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจะต้องใส่ใจตรงนี้ ตัวแทนจากเครือข่ายฟื้นฟูประชาสร้างสรรค์จังหวัดขอนแก่นนะคะจะมาสะท้อนถึงปัญหาที่
ตอนนี้เราก็ต้องรอจากฝ่าย ที่เป็นผู้เลี้ยงให้เรานะครับ ที่เรามาในวันนี้นะครับความเดือดร้อนของเรา ก็คือโดนไล่รื้อ ฮัลโหล ตอนนี้นะครับก็ยัง กันอยู่ก็ต้องรอที่กันต่อไป
ขึ้นตอน 9:30 นะครับเรา
นะครับว่าเราเกิดอะไรนะครับเรามีปัญหาอะไรนะครับเพราะฉะนั้นทางยูเอ็นก็ต้องแถลงว่าเขามีนโยบายอะไรยังไงกับ เรื่องของที่สถานการณ์ปัญหาที่อยู่อาศัยคนจนในประเทศไทย เรียนท่านบันกีมูล เลขาธิการสหประชาชาติ ตามที่องค์การสหประชาชาติได้กำหนดให้วันจันทร์แรกของเดือนตุลาคม ของทุกปีเป็นวันที่อยู่อาศัยโลกเพื่อสะท้อนให้เห็นมีความเดือดร้อนความรุนแรงปัญหาไร้ที่อยู่อาศัยการมีที่อยู่อาศัยไม่มั่นคงหรืออยู่ในสภาพที่ ไม่เหมาะสมรวมถึงปัญหา ด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนยากจนทั่วทุกภูมิภาคคุณ จึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณาดำเนินการ ขอแสดงความนับถือด้วยความเชื่อมั่นพลังประชาชนวันจันทร์ที่ 5 ตุลาคม 2558 จำนงหนูพันธ์ประธานสลับสีภาคครับ
วันหมดนะครับ เครือข่ายเพื่อการพัฒนาเครือข่ายใต้สะพานแล้วก็ขบวนพิมุกนะครับ
ยาวนะครับเผื่อพี่น้องที่สัญจรไปมาเจ้าที่ตำรวจทหารท่านจะร่วมสมทบทุนนะครับ ในการทอดผ้าป่าร่วมกันนะ